สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน ดูดวงประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ การดูดวงครั้งนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นดวงโดยรวม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมกันด้วยค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะ สำหรับการกดไลค์กดแชร์ การคอมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้กำลังใจกันอยู่เสมอนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ เรามาเริ่มต้นไพ่ตัวตนใบแรกของชาวราศีมีนกันเลยนะคะ ได้เดอะสตาร์ ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกถึงความสำเร็จนะคะ ความสงบร่มเย็นภายในจิตในใจของคุณนะคะ มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เป็นการสั่งสมแรงศรัทธาให้เกิดขึ้นมาอีกครั้งนะคะ ผู้คนรอบกายคุณจะให้การสนับสนุน มีความเมตตากรุณาปราณีรักใคร่เอ็นดูต่อคุณนะคะ เป็นไพ่ของความสงบนะคะ แล้วก็จะเกิดสิ่งดีๆต่อคุณนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีคู่นะคะ ก็จะสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีความรักก็ไม่เดือดร้อนนะคะ เพราะว่ามีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณแล้วนะคะ ก็คือคุณพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นั่นเองนะคะ จะเกิดสิ่งดีๆ เป็นชีวิตที่สุขสบาย สุขสงบ ออกจากแบบสันโดษ ชอบอยู่แบบเงียบๆอะไรประมาณนี้ไปนะคะ แต่ก็จะมีความสนุกสนานสุขสบายนะคะมีชีวิตที่เรียบง่าย พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ณปัจจุบันนะคะ ยินดีด้วยค่ะชาวราศีมีน เป็นไพ่ตัวตนที่ดีมากๆเลยนะคะ เรามาดูสถานการณ์รอบตัวของชาวราศีมีนกันนะคะ ได้ The Magician ไพ่ใบนี้นะคะบอกถึงเป็นไพ่ของเวทมนต์นะคะ คนที่ได้ไพ่ใบนี้จะเป็นคนที่มีเซนส์นะคะเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ การเรียนรู้หรือได้ไอเดียใหม่ๆที่คิดจะทำนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ แต่สิ่งที่คุณคิดนะคะ คุณจะเป็นคนที่เบื่อง่ายอะค่ะ ก็คือเป็นคนที่สามารถที่จะออกไอเดียต่างๆมากมายนะคะ แต่จะลงมือทำก็จะเป็นคนที่ไม่มีความอดทนสักเท่าไหร่นะคะ จึงควรให้ผู้อื่นเป็นคนทำแทนอย่างนี้นะคะ แต่ตัวเองเป็นคนออกไอเดียจะดีมากนะคะ เหมาะกับไพ่นะคะ ชีวิตจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ บ่อยๆ อาจจะมีการลงทุนใหม่ๆในชีวิตของคุณก็เป็นได้นะคะ คุณคิดหวังว่าจะได้ลงทุนบางสิ่งบางอย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตัวคุณนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ชาวราศีมีน เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่จะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองความมั่นคงนะคะ มาดูอนาคตอันใกล้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ได้ King of Swords ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ ฉลาดเอาจริงเอาจังนะคะ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่แล้วจะรับราชการทหารตำรวจนะคะ จะเหมาะมาก จะมีระเบียบวินัยมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนร่าเริงคบคนง่ายนะคะ คบคนได้ตั้งแต่ขอทานยันรัฐมนตรีเลยทีเดียว เป็นคนคบ คนง่าย คบได้ทุกคนทุกชั้นวรรณะนั่นเองนะคะ เป็นคนจิตใจดีอบอ้อมอารี ชอบการเดินทางนะคะ เป็นคนที่คิดทำสิ่งใดก็จะทำให้บรรลุผลสำเร็จนะคะ ไม่ย่นย่อมีความอดทนนะคะ มานะพยายามมากนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการไว้นะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะคะ ชาวราศีมีน มาดูสิ่งที่จะสนับสนุนคุณนะคะ ได้สี่ไม้เท้า ไพ่ใบนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานทำการอะไรจะสำเร็จรุ่ร่วงผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ หมายถึงว่าคุณ มีเกณฑ์จะสร้างบ้านใหม่คุณก็จะได้บ้านนะคะ การทำธุรกิจส่วนตัวก็จะมีความมั่นคงเติบโตขึ้นนะคะ การงานสำเร็จแน่นอนค่ะ เป็นที่น่าพึงพอใจ การก่อตั้งด้วยความมั่นคงนะคะ จะนำมาซึ่งผลสำเร็จ เกิดความสำเร็จและได้เฉลิมฉลองกันนะคะ และสามารถที่จะขยับขยายการงานนั้นนะคะ เพื่อต่อยอดให้ ดียิ่งขึ้นในอนาคตได้เลยนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่ชาวราศีมีนได้ทำลงไปนะคะ ลงทุนลงแรง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือการเงินนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จ มาดูสิ่งที่ผ่านมาแล้วของชาวราศีมีนนะคะ ได้ The Lovers ไพ่ใบนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นคุณได้เลือกนะคะ อาจจะ อยู่ในช่วงภาวะของการเลือกคู่ครองนะคะ สองจิตสองใจนะคะ คนนี้ก็ดี คนนั้นก็พร้อม น่ารัก ช่างคุย มีเสน่ห์ อะไรประมาณนี้นะคะ คุณอาจจะแบบมีภาวะอารมณ์ค่อนข้างที่จะ วุ่นวายสับสนนะคะ อยู่ในห้วงของความรัก รักชอบใคร อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับใครบางคนก็ได้นะคะ เอ่อ แล้วก็อยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ ว่าจะเลือกใครนั่นเองนะคะ เป็นช่วงที่แบบความรักความเสน่หาเข้าครอบงำจิตใจนะคะ อยู่ในภาวะของความรักนั่นเอง แล้วก็มีการตัดสินใจนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ มา มาดูอนาคตของชาวราศีมีนนะคะ ได้สองไม้เท้า ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกว่า การงานหุ้นส่วนที่ ลงทุนลงแรงด้วยกันนะคะ อาจจะเกิดความล่าช้า แต่ทุกอย่างจะสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คุณอาจจะได้ทำงานกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นได้นะคะ จะมีคนสนับสนุนคุณนะคะ คุณจะมี แบ็กอัพที่ดีนั่นเองนะคะ ที่จะสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังเพื่อให้เกิดความสำเร็จ นะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ มีคนสนับสนุนคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ได้เพื่อนได้มิตรดีนะคะ มาดู ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ได้ King of Pentacles ไพ่ใบนี้นะคะ จะสามารถร่ำรวยได้ด้วยความ อดทน การทำงานหนัก ใช้สมองใช้สติปัญญาในการ คิดทำงานหรือธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทุกอย่างจะสำเร็จได้แน่นอนนะคะ คุณสามารถเป็นเศรษฐีได้แน่นอน ไม่ว่าคุณจะค้าขายอะไรก็ได้นะคะ เป็นคนที่สามารถ เ, เจรจาดีนะคะ มีคน สามารถโน้มน้าวผู้คนให้รับฟังตัวคุณได้นะคะ ก็ จะค้าขายได้ทุกอย่างเลยนะคะ เป็น เป็นไพ่ของความร่ำรวย มีทรัพย์สินเงินทองมั่นคงมากมายนั่นเองนะคะ มีความมั่นคงทางด้านการเงิน ไม่ว่าคุณจะทำมาค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะคะ มักจะได้กำไรกำไรดี นะคะ ทำไปเลยค่ะ ชาวราศีมีน มาดู การแก้ปัญหานะคะ ได้ King of Cups ไพ่ใบนี้นะคะ ผู้ใหญ่จะให้ความเมตตา มีจิตใจเอื้ออารีนะคะ อาจจะเป็นพ่อไม้นะคะ เข้ามาติดพันคุณ มาหลงรักคุณนะคะ แต่เขาจะให้การสนับสนุนคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อุดหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะคะ เพื่อให้เกิดความสำเร็จ เขาเข้ามาโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรเลยนะคะ เขาเข้ามารักมาให้คุณมาสนับสนุนคุณนั่นเองนะคะ เพื่อให้คุณได้เกิดความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตการงานการเงินครอบครัวนั่นเองนะคะ เขามาดีนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะคะ ยินดีด้วยค่ะชาวราศีมีน เรื่องคู่เรื่องงานเรื่องเงินมาพร้อมเลยนะคะ มาดูสิ่งที่คุณคิดในใจนะคะ ชาวราศีมีนได้เจ็ดไม้เท้า ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงการต่อสู้การแข่งขันการประมูลนะคะ การสมัครงาน คุณจะต้องใช้ ความรู้ความอดทน ความมานะพยายามนะคะ ความขยันขันแข็งของคุณต่อสู้ถึงจะได้สิ่งที่คุณต้องการมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครงานการสอบนะคะ หรือการลงทุนทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะต้องใช้ความเพียรพยายาม การเรียนรู้การฝึกฝนนะคะ เพื่อที่จะ ให้เกิดความเชี่ยวชาญความชำนาญนะคะ แล้วก็ทำให้สำเร็จนั่นเองนะคะ ไม่มีงานอะไรยากเกินกว่าความมานะพยายามของเรานะคะ ที่จะทำให้สำเร็จ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนด้วยนะคะ เรามาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตของชาวราศีมีนนะคะ ได้สองถ้วย ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่ดีเกี่ยวกับเรื่อง คู่ครองมิตรสหาย คนรอบข้างหุ้นส่วน ทุกสิ่งเลยนะคะ คุณจะได้มิตรดี ได้คู่แท้ ได้เพื่อนแท้ ได้คนรัก ที่เข้าอกเข้าใจคุณ แม้กระทั่งคนที่ทำธุรกิจการงานร่วมกันนะคะ คุณก็ จะ ได้พบเจอคนที่ เอ่อที่ดีกับคุณนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่ง การที่ คุณได้ ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะทะเลาะกับใครก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เป็นมิตร เป็นคู่ เป็นเพื่อน เป็นคนรัก เป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นญาติพี่น้อง เป็นครอบครัวอะไรของคุณก็แล้วแต่นะคะ ก่อนหน้านั้น ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันก็จะกลับมาคืนดีกันนะคะ คุณอาจจะได้ของฝากที่ถูกอกถูกใจคุณ ก็เป็นได้เช่นเดียวกันค่ะ คนที่ กลับมา ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณได้พบเจอ จะเกื้อกูลช่วยเหลือ ประคับประคอง ปรองดอง เข้าใจในสิ่งที่คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไพ่ใบนี้บอกถึงความ รู้สึก ทางอารมณ์นะคะ จะทำให้คุณมีความสุขอิ่มเอมภายในใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่ คู่ก็จะแบบว่าให้การสนับสนุนที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ไพ่ใบนี้ดีนะคะ บ่งบอกถึงความสุขอุดมสมบูรณ์ การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่ามิตรสหายครอบครัว ญาติพี่น้องนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะนำมาซึ่งความปรองดองสามัคคีกลมเกลียวกันนะคะ ยินดีด้วยค่ะชาวราศีมีน คุณมีดวง ทางด้านการเงินการงาน พร้อมทั้งความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ คุณจะมาพรั่งพร้อม ความอุดมสมบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ